โอ้โห โอ้ยปล่อยกูเหอะ โอ้ยเลือดเลยมึง
ตัก
นี่ครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมาหาปูครับ หาดกระทิงลายนะครับนี่กำลังหาที่จอดรถกันอยู่ครับ เดินไป บรรยากาศดีมาก เพื่อนเพื่อนเยอะเลย ชมอ่ะ นี่เพื่อนๆเตรียมพร้อมดูครับทีมงาน
เดี๋ยวบอก
หาปู
ว่าได้มาแล้ว
หาปูม้าที่หาดกระทิงลายครับ ไปแล้วครับลงไปแล้วลงไปแล้วน้ำเย็นครับ นี่ ว้านี่คือแหลมฉบังครับแสงไฟเยอะๆในแหลมฉบังนะครับเพื่อน น้ำเยอะมากครับเพื่อนดู บรรยากาศน้ำเคียงคอครับลอยคอกันมาแล้ว
ลอยแล้วลอยแล้ว
ลอยแล้วหาดกระทิงลายครับหาปูม้าครับ ตามด้วยช่องเสาร์อาทิตย์พาลุย เราเปลี่ยนชื่อช่องใหม่ครับเสาร์อาทิตย์พาลุยแล้ว นี่
สองยุ่มสองยุ่ม
นี่ครับลงไปแล้ว มาแล้วมาแล้วเราจับวางได้แล้ว
คอเริ่มลอยแล้วนี่
เริ่มพ้น
หลุดคอแล้วนี่
ไอ้คนตัวต่ำเขาบอกว่าพ้นหนึ่งนะ <laughs> ครบแล้ว100 เมตร หมุดที่สอง ได้แล้วครับนี่ปูครับ
ปูมาบ่
ปูมาปลาอะไรไม่รู้ ปลาทูครับนี่ปลาทู ได้ครับได้ครับ
มาแล้วปูมาแล้ว
ตัวแล้วตัวที่หนึ่งครับ มา แล้วครับ
กุ้งกุ้งเร็วเร็วเทเลย
กุ้งกุ้งกุ้งครับตักได้แล้ว
โอ้สองตัวเลยสองตัวเลย
ตักมา
โอ้ยตัวนึงลุกลุก
ใจเย็น ใจเย็นไหนปะเนี่ย
นี่ตัวโอ้สองตัวสองตัวสามตัวเลยสามตัวเร็วเป็นฝูงแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นู่น
ดูสิ
โอ้นี่บื้อ
เอา
นู่นไปตักนู่นตักนู่นสองตัว
ติดอีก
ดุกทะเลอีกแล้วดุกทะเล
อย่าเอามือจับอะ
ลุดแล้วลุดแล้วเออ นี่สองตัวเลยเร็วเร็วเร็ว ตัวใหญ่ไม่เอาเลย ตักเออนะ
มันไม่เห็นแล้วอยู่ในน้ำอะ
โอ้กระทงกระทงไง โอ้ตัวโคตรใหญ่ดูว่ะ
ไม่ได้มันไว
เท่าแขนเลย
มันไวปู
นี่ปูปู
กระทง
ปลากระทงทำแขนคุณนะ
มันต้องตัวยิง นี่กับปู ปูปู
เออเป็นฝูงเลยเป็นฝูงเลย
ไม่เข้า
เข้ามาเข้ามานี่
เข้าแล้ว
ใส่ถัง
นี่นี่
ไม่ทันแล้วใส่ถังใส่ถังไม่ทันตักเพลินเลยครับเพื่อนตักเพลินเลย
จับจับจับขามันเออ กุ้ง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 หรือเปล่า มันยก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 
มันโดด
วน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 
ครับ
เร็ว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  เอา
ติดได้ไง
ติดดิ
ติด
ติดไอ้นั่นมันเลย จับเลย
ตักเรื่อยๆครับตักเรื่อยๆ เดี๋ยวแล้วครับเพื่อน ปู
สองตัวเลยสองตัวเลย
ติดทั้งสองตัวเลยไม่ร่วง
ชิบหายนี่มืออีก
ยัง
สองตัวสองตัว
เย็น
ดึงหัว
แต่มันติดแล้วไป
ตัก มันติดไอ้นี่มัน
พอมันติดปุ๊บต้องอย่างนี้ไม่ทันติด
นั่น
มาครับมา
สามตัวสี่ตัวเลย
เพื่อน
จุ๊บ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 ไปจุ๊บจุ๊บไป
เพลินครับเพลินครับ
นี่
มายกเข้ามา
ปอนดึงไอ้ดึงเฮ้ยสองตัวสามตัวเลย
ปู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 
ปอนบอกให้ดึงขายตึงๆไหม
นี่
เออนั่นติดแล้วนะ
พี่เอา
ดึงไงนี่ปูปู
มึก ตักอย่างเดียวครับตักอย่างเดียวเพลินเลยครับ
ครับนี่ปูปู
ไหน
นี่ตัวนึงสองตัว
ตักเพลินครับ ใจเย็น
ปลดุกไว้เต้นละปลดุก
ปูให้พี่
เบปลดุก ตัวเลย
เพลินตักเพลินเลยครับปูมา เฮ้ย
นี่สองตัวสองตัว เดี๋ยวแป๊บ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  ตักเลย
ทำไมทันตีแต่มันตักง่าย นี่ครับเพื่อนตักเพลินอย่างเดียว
นี่
ตักอย่างเดียว นี่ครับนี่ครับ อ่ะ
ผมไอ้เราเมื่อกี้
นู่นเนี่ยเห็นอยู่นะ
โอ้เตือใสเลยวะโอ้นิบนิบนิบ ตรงนี้เริ่มเข้าน้ำพอดี
ปูครับปูครับ ตักอย่างเดียว นี่ครับ เปลี่ยนบรรยากาศหาปูบ้าง ปูนะไม่ใช่ปลา
นี่
จับอย่างเดียว ตักให้ดีตัวใสใจใสสองตัว
นี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่สองตัว โอ้ย
หมุนเลย
ปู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  โอ้ยพี่กระดันคักมันเนี่ยตัวเว้ย เดี๋ยว นู่นตัวใหญ่เอาตัวใหญ่ก่อน
ไหน
โอ้ หลุดแล้วเนี่ยตักเนี่ย ตัก
นี่เพื่อนมาแล้ว ตัวหนึ่ง ได้เรื่อยๆนะครับได้เรื่อยๆ ปูม้า ปูหมดเหลือแต่ม้า ใจเย็นๆ
ข้ามไปแล้ว
โอ้โห นู่น มีลุ้นได้หนึ่งตัวครับ
ไว้ คุณไอ้หัวกระสุน
เฮ้ยกุ้ง
อุ้ยอุ้ย อุ้ยปูม้าปูม้าตัวใหญ่ตัวใหญ่
เนี่ย เอาอันนี้ก่อน
สองตัวสองตัวเลย
ปลด นะ
สองตัวเลย เดี๋ยวจะเพิ่งตักจมน้ำก่อน ตัวนึง
จับอย่างเดียวครับ
นี่ตัวนึง
นี่ครับ
สองตัวสองตัวสองตัว
อักเพลินเลยครับเพื่อน อักอย่างเดียว
นี่ตัวนึงสองตัว
กล้ามตัวนี้นะหักอะ
ตัวนึง
ปูเน็ต
จมก่อนจมก่อนจมก่อนปอนจะเพิ่งยก จมน้ำนี่ตัวนึง
อีกตัวนึง เพลินเลยครับเพลิน
เริ่มลง
ตักอย่างเดียว
นี่ตัวนึง ตัวใหญ่หมดเลยตัวนึง
ตักอย่างเดียวครับ
กุ้งกระโดดชนหามือ
น้ำตื้น
น้ำมันเริ่มลงน้ำนี่อู้ตัวใหญ่นี่ตัวนึง
เพลินครับเพลินเพลิน
นี่ตัวนึง
ทำได้บ่ทำได้บ่
กุ้งเน็ตตัวนึง กุ้งตามันแดงเลยกุ้ง นี่นตัวนึง จมน้ำก่อน เย็นเย็น
เย็นแล้วตัวเยอะ
ตัวนึง สองตัวเลย สองตัว เข้าเวลาตัก
ตักอย่างเดียวเลย
ก่อนจับขายก่อน เอ้ยอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็น
จับใส่ถุงก่อน
จับไป
นี่แหละ ไอปลาเข็มเมื่อกี้ดิ
ปลาดุก
นิดหน่อยเดียวนี่
โอ้โห โอ้ยกูปล่อยกูเหอะ โอ้ยเลือดเลยมึง
ตักดิ
โอ้
ตัก
ย
รุดแล้วรุดแล้ว
<laughs>
จมน้ำนี่ตัวนึงสองตัวเลย
ปูครับปูครับ
หายเจ็บแล้ว
หายเจ็บ แม่งล่อกูเลยเมื่อกี้
เห็นว่าตัวเล็กเดียวไปไว้ใจ นี่
ปูครับปูครับ
เอาไม้ออกก่อน ปูปูปู
บันทึกกล้องเลยนะเมื่อกี้เดี๋ยวเอาช็อตนี้ไปลงเลยน้องเสียเฮ้ยปู
เออ ปูปูสองตัวเลย
ไม่
ไปข้างล่างเลย ไปข้างล่างคน นี่ปูตัวสวยเลยอู้ แล้วต้องมาเห็นปูเนี่ยเนาะโอ้ตรงน้ำลงวันนี้เนาะพี่เนาะ ไอ้ปูดำไหมอู้
สองตัวสามตัวแล้วครับเพื่อน
อู้ปูใจเย็น จับหัว โอ้
ติด หนีบไปแล้ว
ปีกมันเนี่ยติดปีกมัน
อะไร เยอะไปหน่อยเอา ความกัน มันเริ่มหนักไปตักไม่ไหว
โน่นมาป้อนปูตรงมือ
มองไม่เห็น
ไปเลย ตักอะไรพี่ก็ตักใบไม้ไปทั่วนะปลาตัก
ใบไม้จังดอย
ตาฟ้าตักหมดเลย
เดี๋ยวปล่อยจมน้ำก่อน ปอนปล่อยก่อน จับ นี่โอ้โหข้างล่าง โอ้ข้างล่าง โอ้มันกำลังสิเข่าเว้ย
อยู่ข้างล่างอ่ะโอ้ยอยู่ตัว
กุ้งกุ้งกุ้งกั้งกั้ง
กั้งกั้ง ใส่ก่อน ใจเย็น
ไม่ดูดหรอกกั้ง
นี่ตัวที่6ตัวที่7 6 7